แคมเปญรูดล่าแสงเหนือนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ง่ายๆ เพียงแต่ใช้บัตรเครดิตกสิกรไทยนะคะ รูดจับจ่ายใช้สอยสลิปตั้งแต่ 1,000 บาทเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ 1 สิงหาคมจนกระทั่งถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนปีนี้นะคะลุ้นรับรางวัลเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ เดือนแรกคือเดือนสิงหาคมนี้ก็คือลุ้นรับกล้อง GoPro รุ่น Silver นะคะ Hero 4 นะคะ ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ 14,800 บาทนะคะ เราแจกถึง 50 รางวัลนะคะ แล้วก็รางวัลสำหรับเดือนกันยายนเนี่ยนะคะก็คือตั้งแต่สลิปที่ใช้ตั้งแต่ 1 สิงหาคมจนถึง 30 กันยายน เราจะจับรางวัลนะคะ แจกกระเป๋า Rimowa ล้อลากนะคะ Salsa Cabin นะคะใบหนึ่งก็ตก 23,000 บาท เราแจกทั้งหมด 30 รางวัล แล้วก็รางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะคะ หลังจากจบนะคะวันที่ 15 พฤศจิกายน เราจะจับรางวัลพาทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลทั้งหมด 10 รางวัล รางวัลละ 2 ท่าน ไปรุ้นดูแสงเหนือที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งเชื่อกันว่าจะเป็นเดือนที่แสงเหนือสวยที่สุดนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่คนทั่วโลกโหวตกันว่าเป็น top destination ต้องไปครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่ใช่ทุกคนไปถึงไอซ์แลนด์ได้นะคะ อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านลูกค้าคนไทยทั้งหลายนะคะ มาร่วมปฏิบัติการรูดล่าแสงเหนือไปกับกสิกรไทยค่ะ ในช่วงของสิงหาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เราเชื่อว่าจะมีลูกค้ามาเปิดบัตรกับกสิกรไทยได้ใหม่อีก 200,000 บัตรนะคะ เพราะว่าท่านลูกค้าที่เปิดบัตรในช่วงนี้นะคะ แล้วก็รูดใช้บัตร 1,000 บาทเป็นต้นไปตั้งแต่ 30 วันแรก จะได้เพิ่มสิทธิ์อีก 10 สิทธิ์ ไม่น้อยเลยนะคะ ใช้เพียงแค่1,000 บาทในเดือนแรกได้อีก 10 สิทธิ์ ท่านมีโอกาสที่จะไปเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์กับเรานะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ตลาดก็เติบโตอยู่กันที่ประมาณ 8%นะคะ ซึ่งเราก็ใกล้เคียงกับตลาดนะคะ เราเติบโตอยู่ที่ประมาณ 7%แต่มีความต่างอยู่ตรงนิดนึงนะคะ ที่ว่าบัตรเครดิตกสิกรไทยที่เป็นบัตรแพลตินัมซึ่งเป็นคนที่มีรายได้ 50,000 บาท up เนี่ย มีอัตราการจับจ่ายใช้สอยที่เติบโตขึ้นถึง 13%ด้านหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกค้าที่มีรายได้ปานกลางคือไม่ถึง 50,000 บาท อาจจะมีภาระหลายด้านนะคะ อาจจะมีความกังวลในเรื่องของ เศรษฐกิจข้างหน้ารายได้ข้างหน้า แล้วก็อาจจะมีเรียกว่ากำลังออมนะคะเงินเหลือใช้น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นชัดว่าลูกค้ากลุ่มที่มีรายได้ค่อนข้างปานกลางสูงขึ้นไปตั้งแต่ 50,000 บาทเนี่ยยังมีอัตราเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะถึง 13%นะคะ